สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ไปต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ได้ว่างลาวพัฒนาของพกมสิบแล้วเด้อค่ะเด้อท่านใดที่บ่ท่านเห็น เข้าไปเบิ่งได้เลยเพราะว่าหนูน้อยลงคลิปไปแล้วท่านผู้ชม เอาคลิปนี้ ไปต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนา แม่นาง สำหรับแนวทางเลขแม่นางงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เลขติด เดินดี ต่อเนื่องเด้อค่ะเด้อ สำหรับอ่า ลาวพัฒนาแม่นางท่านผู้ชม เลขติดเข้าไปที่ เลขสี่เนาะค่ะเนาะเลขวิ่งรูดเข้าไป ที่เด่นหนึ่ง จับคู่กันได้บ่เนาะท่านผู้ชมของแม่นาง อ่าของแม่นางสามตัวกับบ่แตกหลายงวดแล้วนะคะเนาะ เอาจังใดก็สู้กันต่อไปคือเก่าท่านผู้ชม ในเมื่อสามตัวเพิ่นบ่แตกเฮาก็บ่ต้องไปเบิ่ง เฮาก็มาเบิ่งเลขติดเด้ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งเลขติดเด้อค่ะเด้อมองนี่ กะ บางงวดก็จับได้ท่านผู้ชมอ่า บางงวดก็จับกันได้อย่างเช่นเลขติดกับเลขวิ่งรูดนี่ งวดที่ผ่านมาก็จับกันได้เนาะค่ะเนาะสี่หนึ่งจังซี่ท่านผู้ชมหากท่านใดที่จะจับนะหนูน้อยสิบอกมองนี่บ่ต้องเบิ่งก็ได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันวิ่นกันบ่ได้เด้ท่านผู้ชม ให้เบิ่งเลขติดเป็นหลักท่านใดที่มีเลขเก่งเลขเด็ดเด็ดแม่นบ่เลขแม่นๆของเจ้าของคิดว่าเขาแน่ๆมาแน่ๆก็ เอามาติดใส่กับของแม่นางเด้อค่ะเด้อของแม่นางนี่มาสุงวดดิท่านผู้ชมเดือนธันวาคมยังบ่ทันหลุดจากงวดเด้อค่ะเด้อ ลายมือแล้วท่านผู้ชมยังเดินดีต่อเนื่องนะคะสำหรับเลขติดแม่นาง เฮาก็เบิ่งหม่องมันเข้าท่านผู้ชมหม่องมันบ่เข้าเฮาก็อย่าไปเบิ่ง วิ่งรูด มา จับคู่กันได้เนาะค่ะเนาะคันผู้ใดจับเป็นกะสิจับได้ท่านผู้ชม อ่าท่านใดจับบ่เป็นกะคงสิบ่ได้เนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมากะคันจับสี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสองจังซี่ก็ได้ท่านผู้ชม แล้วก็ เลขสามตัวนี่ อย่าลืมจับกอดข้อกันใบน้ำเพราะว่าเลขแม่นางเดี๋ยว มันสิเพ้อมาเด้ท่านผู้ชมมันสิกอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมจับใบเด้อค่ะเด้อพ่อเฮาเผลอมันสิกอดข้อกันมาเด้ เอาสำหรับคลิปนี้ตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะหนูน้อยขอบคุณ แนวทางลาวพัฒนาของแม่นางเด้อค่ะเด้อ แต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้กับฝากคือเก่านั่นละท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำเนี่ยเด้อค่ะเด้อ มักชอบกดติดตามบ่มักคือเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่เนาะค่ะเนาะ สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ค้นหาหนูน้อยด้วย ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า บวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามานะคะ ทักไลน์นะคะ ค้นหา ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า บวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย หลังจากนั้นรอหนูน้อยตอบกลับนะคะ หนูน้อยก็จะเชิญเข้ากลุ่มเป็นขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาแม่นางกันเลยเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆเลขติดแม่นางขอให้มาขอให้เดินต่อนะคะเนาะหนูน้อยก็ฝากความหวังไว้กับเลขติดแม่นางคือกันเด้ท่านผู้ชม เพราะว่าเลขแม่นางมันเดินดีกว่าเลขเด่นหนูน้อย หนูน้อยก็เอาของแม่นางไปจับใส่กับเด่นหนูน้อยนำแน่จับใส่กับอาจารย์ท่านอื่นนำแน่ล่ะท่านผู้ชมหนูน้อยบ่เบิ่งเด้ท่านผู้ชมเลขจับคู่เนี่ยแต่ก่อนหนูน้อยเบิ่งหม่องนี้ท่านผู้ชมวิ่งรูดนี่สิเบิ่งแต่หม่องนี้หม่องนี้มันก็มีเขาแน่หลุดแน่แต่ว่าหม่องหม่องเนี่ยหม่องเลขติดนี่เขาดีมากๆแม่ เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์บอกนะคะเนาะแม่นางโทรมาบอกคันแม่ เอฟ ซี เพิ่นบ่มาคอมเมนต์บอกก็บ่รู้หรอกท่านผู้ชมก็บ่รู้แนมบ่เห็นแนมบ่เห็นเลขเด่นแม่นางท่านผู้ชมมาที่นี่แนมเห็นแล้วตาสว่างแล้วท่านผู้ชมซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดสามตัวของแม่นางนะคะ เปอร์เซ็นต์ถูกหลายกว่าผิดลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าเบิ่งแต่เพิ่นจับคู่ให้เพราะว่าอาจารย์แต่ละสำนักเซียนแต่ละท่านเพิ่นก็บ่ได้จับคู่อ่าแม่นซุงวดส่วนมากเลขเด่นแต่ละสำนักเข้าแทบซุงวดอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาเห็นบ่ท่านผู้ชมแต่ละเซียนแต่ละท่านเข้าเลขเด่นทั้งนั้นเลยแต่ว่าท่านน่ะจับคู่บ่เข้าเฮาก็ต้องจับเอาเองเฮาเอาเด่นจับใส่เด่นเลยเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนานะคะประจำงวดวันศุกร์ศุกร์ที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาแม่นางนะคะเลขวินงวดนี้เลขวินของแม่มีหลายตัวเด้อค่ะเด้อ เลขวินนะคะมีหก หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ แปด เก้า ถ้าว่ามันหลายบ่ต้องวิ่นเอาหมองนี้นะคะเด้อมาเบิ่งหมองเลขติด หมองเลขติดในท่านผู้ชมไปจับเอา หาเลข อ่าเด่นมาจับเอา ติดมีสี่แปดเก้านะคะ สี่ยังอยู่บ่เหรอท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่สี่นี่ ยังอยู่บ่เหรอ สังเกตว่าท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เลขแม่นี่ ถ้ามา ถ้ามาดิท่านผู้ชมถ้าเลขแม่มา ส่วนมากสิเข้าสองตัวทางหน้านี่ล่ะท่านผู้ชม อ่าได้สังเกตกันบ่ส่วนมากสิเข้าสองตัวทางหน้านี่ ตัวหลังนี่ก็มาได้แต่ว่า มาบ่ดู คือสองตัวหน้านี่เด้อค่ะเด้อ ต่อมาวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดมีหกกับสองนะคะ จับคู่มีหกศูนย์ ห้าหก หกสอง หนึ่งหกนะคะชุดสี่ตัวมีสาม สี่ แปดเก้า เบิ่งแล้วงวดนี้เลขเด่นแปดบ่หือท่านผู้ชม เด่นแปดดินี่เลขเด่นแปด จับคู่ของแม่นี่แม่จับบ่ค่อยเข้าเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขจับคู่ของแม่ แม่จับบ่ค่อยเข้าท่านผู้ชม แต่ว่าหากท่านใดมักกะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ งวดนี้หนูน้อยเห็นทางเลขมันเด่นแปดบ่เหรอท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางลาวพัฒนาแม่นางท่านผู้ชม เลขวินนะคะมีหกหนึ่งเจ็ดสามสี่แปดเก้างวดนี้เลขวินแม่หลายเด้อค่ะเด้ออ่า บ่ต้องเบิ่งก็ได้ท่านผู้ชมบ่ต้องเบิ่ง อ่าให้มาเบิ่งเลขติดเนี่ยท่านผู้ชมเลขติดสี่แปดเก้านี่สามตัวนี่ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดสามตัวนี้นะคะสามตัวเด่นแม่นางเพิ่นว่าพาเฮาหลุดโดดท่านผู้ชมสถิติก็สิเห็นแล้วโดนโดนจังหลุด หลุดงวดหนึ่งก็กลับเข้ามาคือเก่าท่านผู้ชมบัดนี้ก็เดินยาวโดนๆอีกจังหลุดเด้อค่ะเด้อ วิ่งรูดหกกับสองเน้นเจาะไปที่หกนะคะจับคู่มีหกศูนย์ ห้าหก หกสอง หนึ่งหก ชุดสี่ตัวสามสี่แปดเก้า หนูน้อย ว่าแปดมันชนกันเด้ท่านผู้ชม อ่าเพราะว่าหนูน้อยเห็นเห็นทางเลขแล้วเลขเด่นหนูน้อยสามสูตรกระเด็นแปด บ่แม่นแปดสิมาบ่ท่านผู้ชมแปด ชนหลายสูตรดิ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟันกับเปล่าสั่งมาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิปิดร้านแล้วท่านผู้ชม สั่งของก่อนวันที่ยี่สิบห้านะคะยี่สิบหกปิด ปิดยาวถึงปีใหม่เลยนะคะยาวหอดปีใหม่วันที่ วันที่สองที่สามผุนเด้อค่ะเด้อถึงจะเริ่มส่งของอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่เบิงของเจ้าของว่ามันเหลือหลายบอกาแฟกินหอดปีใหม่บอยาสีฟันแปรงหอดปีใหม่บอสบู่ถูหอดปีใหม่บอเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสำหรับสบู่นี่ถูได้เป็นปี ท่านใดที่สั่งไปตะโดดแล้วก็เบิงเด้อค่ะเด้อ อ่ากาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนกับขาวชะงมโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณ อ่าขาวชะงมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะ กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทสองกล่องส่งฟรีแบบโอนเด้อท่านผู้ชม แล้วก็ยาสีฟันนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆนะคะเด้อปวดฟันเสียวฟันบ่อยๆนะคะ มาสั่งยาสีฟันน้ำหนูหน่อยไปใส่เด้อท่านผู้ชมการันตีหนึ่งหลอดเห็นผลแน่นอนนะคะสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ หลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองหลอดส่งฟรีนะคะสองหลอดสามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีสำหรับสบู่นะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ สบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวล้างหน้าถูตัวได้นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้เฮงๆปังๆ ทุกทุกท่านคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ